สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Kenyaku มีคำตอบเช่นเคยนะคะ ในยุคที่สังคมขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีนะคะ การใช้คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือสมาร์ทโฟนเนี่ย เรียกได้ว่าอยู่ในชีวิตประจำวันของทุกคนทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัยเรียน วัยทำงาน หรือว่าผู้สูงอายุค่ะ และการที่เราใช้เครื่องมือเหล่านี้เป็นเวลานานๆนะคะ การจ้องจอ จ้องแสง แสงสีฟ้าต่างๆเนี่ย ก็จะทำให้เราเกิดอาการตาล้า ตาพร่า ตามัว ปวดกระบอกตา อาการเหล่านี้เนี่ยเรียกว่า Computer Vision Syndrome ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะวิต้าจะพาไปดูวิธีง่ายๆนะคะ ในการลดอาการเหล่านี้กันค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือการจัดโต๊ะแล้วก็จัดที่นั่งของเราใหม่ค่ะ โดยเรานะคะควรจะตั้งจอให้ห่างจากระดับสายตาของเราเนี่ย ยี่สิบถึงยี่สิบแปด นิ้วนะคะ แล้วก็ควรให้ต่ำกว่าระดับสายตาเนี่ย ห้าถึงหก นิ้วนะคะ เพื่อลดการรับแสงของดวงตานั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ควรหาอะไรมารองเท้านะคะ ให้เท้าของเราเนี่ยตั้งฉากเป็นมุม เก้าสิบ องศากับพื้นค่ะ ข้อสองนะคะ ควรลดความสว่างของหน้าจอลง แล้วก็ใช้แผ่นกรองแสงนะคะ ติดบริเวณหน้าจอเพื่อลดแสงด้วยค่ะ ข้อสามนะคะ ควรลดแสงสว่างจากไฟเพดาน แล้วก็ควรปิดม่านเพื่อลดแสงสว่างจากภายนอกด้วยค่ะ ข้อสี่นะคะ ใช้กฎ ยี่สิบ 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 นั่นก็คือทำงาน ยี่สิบ นาที พัก ยี่สิบ วินาที และตั้งหน้าจอห่างจากตัวเรา ยี่สิบ นิ้วค่ะ ข้อห้านะคะ ก็คือใช้แว่นตากรองแสงค่ะ เพื่อลดแสงสีฟ้าที่จะเข้ามาสู่ดวงตาของเราค่ะ นอกจาก ห้า วิธีที่แนะนำไปนะคะ เราก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนั่นก็คือสารอาหารบำรุงสายตา ขอแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มใหญ่ๆ ที่เราจะพามาแนะนำกันค่ะ สารกลุ่มแรกนะคะ ก็คือกลุ่มวิตามิน A ค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยลูทีน ซีแซนทีน เบต้าแคโรทีน ซึ่งสารกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วมีอยู่ในจอประสาทตาของเราค่ะ แต่อาจเสื่อมสภาพไปนะคะ ไม่ว่าจะด้วยวัยหรือว่าการใช้สายตาที่หนักเกินไปค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรหาสารกลุ่มนี้เนี่ยรับประทานเพิ่มเข้าไปเพื่อให้ดวงตาของเราเนี่ยทำงานได้อย่างเป็นปกติ สารกลุ่มนี้นะคะจะช่วยในการลดอาการตาล้า ตาพร่า ตามัวนะคะ เพิ่มการโฟกัสของเรา ลดความเสี่ยงจากโรคจอประสาทตาเสื่อม แล้วก็ลดความเสี่ยงของการเป็นต้อกระจกด้วยค่ะ ตัวที่สองที่น่าสนใจนะคะ ก็คือสารสกัดจากดอกดาวเรืองหรือ marigold extract ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะจะมีสารสำคัญเลยนะคะ ก็คือลูทีนแล้วก็ซีแซนทีน ซึ่งเป็นอาหารที่สำคัญของดวงตาของเรานะคะ นอกจากนี้เนี่ยตัว marigold เนี่ยนะคะ ก็ยังมีวิตามินอื่นๆ อย่างเช่นวิตามิน A วิตามิน C แล้วก็วิตามิน B ค่ะ และสารสำคัญตัวที่สามนะคะ นั่นก็คือแอสตาแซนทินค่ะ แอสตาแซนทินเนี่ยเป็นแหล่งที่เรียกได้ว่ารวมสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญเลยนะคะ แน่นอนว่าสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ จะช่วยให้เซลล์ประสาทตาของเราเนี่ยเสื่อมได้ช้าลงนั่นเองค่ะ กลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มที่สี่คือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ เบอร์รี่เนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน E วิตามิน C นะคะ แล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ตาของเรานะคะ ลดอาการล้า อาการพร่า แล้วก็มัวนะคะ และนอกจากนี้นะคะเบอร์รี่เนี่ยยังช่วยให้เรามองเห็นในที่มืดได้ดีขึ้นด้วยตระกูลเบอร์รี่ที่เรานิยมรับประทานเพื่อบำรุงสายตาเนี่ยก็จะเป็นพวกโกจิเบอร์รี่ บิลเบอร์รี่ เอลเดอร์เบอร์รี่ สตรอเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ และอีกหลายเบอร์รี่เลยค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการตาล้าตาพร่าตามัว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอาการ computer vision syndrome เนี่ยอาจจะเป็นอาการที่ดูเล็กๆนะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าปัญหาสุขภาพที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมักจะมาจากอาการเล็กๆ เหล่านี้ที่เราไม่ใส่ใจกันค่ะ และผู้ประกอบการท่านใดนะคะ ที่สนใจมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะ Kenyaku มีเภสัชกร ผู้เชี่ยวชาญ และทีมการตลาดคอยให้คำแนะนำอย่างครบวงจรค่ะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะที่ Facebook Kenyaku และ ไลน์ แอท kenyaku Kenyaku พร้อมเป็น partner ที่ดีสำหรับคุณค่ะสำหรับวันนี้วีต้าลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ